แดงนี่ โตโต้ สอสุขสันต์ไม่ใหญ่ น้ำเงินนี่เพชรโกใจปอโสพล มวยสร้างของอาจารย์โสพลคำนี้มัดของเจ้าภาพใหญ่เลย
โอ้
นี่
อันนี้เรียกว่าตั้งใจเลยนะตั้งใจ อันนี้ตะเวนแทนนะลูกเอกนะเพชรโกใจนะ
โอ้ดูสเต็ปเท้านี่คล่องแคล่วมากอาจารย์ว่า
เอา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จับในจับใน ดูในดูใน
โอ้ยลูกศิษย์อาจารย์โสพลคำลีมัด
โอ้แดงนี่ยังนะโอ้หมัดไปเพชรโกใจเอาเดินขึ้น ศอก วัดกันไปเลยครับ
เป็นหมัดแรกเป็นแรกโดนเป็นโดนแล้ว
ไม่เองก็ฆ่าละแบบนี้เริ่มมาจริงเลย อัดแล้ว โยก โยก
แดงดูโตโต้
โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกครับ
แดงโตโต้น้ำเงินเพชรหัวใจ เอาแล้วโตโต้ต่อยขวา สวนขึ้นมาด้วยขวาเหมือนกันเพชรหัวใจโตโต้ต่อยขวา
โอ้สายตาดีครับเพชรหัวใจนี่สายตาดีนะ
หัวใจ เอาแล้วหลบหลีกเอาดูสิดูสิ
เอาโยก โอ้ย
อาจารย์สมพลอยู่ด้านข้างก็ต้องเอาให้ดีนะไม่ตั้งใจชกเดี๋ยวมีเรื่อง
นี่
เอา
ตลาดหลักทรัพย์เจ๊ผลนี่ชูนิ้วโป้แล้ว
เอา ต้องดูต้องดู
หยุดหยุดหยุดหายใจ <laughs> หยุดหายใจนิดนึง
พี่เลี้ยงนี่ลงให้สนิททั้งสองฝั่งนะครับ
พี่เลี้ยงลงเลยนะครับลงเลยลงเลย
ลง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 นักมวยจะได้แข่งขันลงเลย
เสียเอิญนี่ ยืนไม่ติดครับต้องจะขึ้น
<laughs> ไม่ลงไม่ปล่อยนะไม่ลงไม่ปล่อยนะ
มันเสียโอกาสทองนะ
อ้าวต้องเสียแล้วต้องเสียแล้วอาจารย์ทีเด็ดนี่ไม่ยอมนะถ้าไม่พ้นเวทีนี่ไม่เอานะ เจ้าระเบียบด้วย
เตะก้นไปทีหนึ่งครับ ต่อโต้กับเพชรโกใจ เอาอีกแล้ว โอ้เพชรโกใจนี่มันชอบให้ท้ายเขาครับ
ชอบหันหลังชอบหันหลัง
<laughs> นี่เอา สีข้างก็ให้ครับเอาซอก นี่ดึงลง โอ้สายตาดีนะอาจารย์โสพลนะเพชรโกใจ โอ้แข้งขวามาขวาคืน โอ้ โห โอ้ท่านี้คล้ายๆจ่าพนม
ดีที่อาจารย์ที่เด็ดแก เอวนะ
โดน
ยก
โยน
อ้าว
เหมือนโกรธกันมาเมื่อชาติก่อน
มีส่วนมีส่วน นี่ขนาดเข้าเวรแทนนะเพชรหัวใจยังสู้เต็มที่นะ
ขวามา
ต่อสู้
ซ้ายคืน ขวาไปขวามาลูกดึงโดนขวา
โอ้โห
โอ้นี่ดูสเต็ปการเข้าออกลุงเอก นี่
โชว์สายตา โชว์สายตา
หมัดขวามา โอ้ศอกเอาเฉียดไปนิดเดียวเอาแล้ว แน่จริงอย่าหนีอย่าหนี
ทางต้น ก็จ่ายขยับเข้ามาจะดึงตีมีเรื่องหลุดออกไป
มวยใหม่ไม่ต้องมีทรงนะลูกเอกนะไม่ต้องมีเหลี่ยมมีทรงนะ
ใส่อย่างเดียว
ขวามาโอ้ยั่วแล้วยั่ว
ใครยุบใครยุบ เหลียวหลังอีกแล้ว
กวางเหลียวหลังใช่ไหม นี่
กรรมการแยกออก ว่ากันใหม่ยกที่สองแล้ว
ขยับเข้าไปต่อโต้
ต้องขยับ
นี่เอาศอกไม่ถึงครับไม่โยกหลบเช่นกัน
หลุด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  หลุดเอาใหม่หลุดเอาใหม่ ตกเองขวามาหลุดหลุดหลุด
วืด เอา
จับใน
ออก ไปไหนไปกันครับเลือดสุพรรณ เดินเข้ามาต่อโต้เพชรโกจ่ายพยายามอ้างจะทิ้งด้วยขวา มันคืนไป้
โอ ยังแรงยังแข็งแรงสันโนยังแข็งแรง
โอ้ขวาครับโอ้โหเน้นๆแข้งนี้
โอ้
เอาอยู่ไม่อยู่ ทีบ ต่อโต้เดิน เพชรโกจ่ายพยายามคืนว่ามันยังไม่ถึงโดนแข้งไปอีก นี่เสียเอิร์ธ แกงเห็ดอร่อยจุงเบยติวเข้มอยู่ฝั่งน้ำเงินครับเอ้า ตอนนี้ลูกน้องตุปันตุเป๋แล้วตอนนี้เอ้า แข้งมา เดินต่อโต้ เว้ย ใจฮีรันม้วนผักเอง
ออกได้ออกเล่นท่ายากซะแล้ว
เกมปลายยกสองครับแค่3ยกนะหมดยกที่สอง
ยกสุดท้ายแล้ว หมัดยังแรงเพชรโกใจ
เอายกสุดท้ายแล้ว วัดกันไปเลยครับ โอ้ แม่วันนี้อาจารย์ทีเด็ดทำงานหนักครับ ออกอาวุธไม่หยุดครับโดนแข้งขวาเป็นคนใจเอาหมัดมา ศอก ใส่ โอ้
แข้งนี้เต็มเต็ม มีมาตรฐานกรรมการแยกออก
เอาหนีไม่ออกเพชรโพใจโดนเข่าซ้าย โตโต้ที่ชวนพันล้อครับ พยายามลากมาตีเอาแยกมา เดินต่อโตโต้ตอนนี้ได้ใหญ่ แข้งขวาหวดไป ขวาไปอีก ซ้ายตาม ขวาแม่เพชรโพใจใจเย็นเกินไปไหม
โอ้ ล่อเป้าแล้วครับ
อย่าใจเย็นเหมือนหัวซอยตันนะ ต้องออกด้วยนะ นี่ของไปไหนไปกันครับพอๆกันมันน่าจะมีอีกภาคละคู่นี้ นี่มัดเอาโคใจ เงือกสุดท้าย
ดีเสิร์ฟแล้วดีเสิร์ฟแล้ว
ตีเตลิดซะไปอย่างละคู่นี่มาพ่อประกันเลย เอามัด โอ้แข้งซ้ายตามไปยกลงแม่พอมาหัวปัก สไตล์นี่ตีโอ้โห นี่ละบนแผ่นดิน โดนเหมือนกันอาวุธแม่ไม้มวยไทยมาเยอะครับเพชรโพใจ
โอ้เล่นผ้ายาก
เป็นช่วงปลายยกแล้ว ของ โอ้ให้ท้ายให้ท้ายมัดนี่หมุนเข้าได้มัด โยกโยกโยกไปไหน โยก ยกสุดท้าย ปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ
โอ
นี่เป็นภาพ้สวยงาม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอกาสนี้เรียนเชิญท่านพิสิทธิ์ราชเทวีนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้าน ขนาดเก่าหมู่3นะครับ มอบค่าตัวให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
น้ำแดงครับ
ท่านพิสิทธิ์ราชเทวีนะครับ
โตโต้
ท่านผู้ ยกสอง นี่ขวายังไม่ถึงเช่นกันครับ แดงนี่ ไอ้หนุ่มผมจอนครับ ส่วนน้ำเงินเนี่ยออกผมสีทองเอาแข้งซ้าย โอ้โยนเข่าซ้ายมา เด้งขวาคืนหักไม่ลงครับ โอ้เด็กขวาไปทีนึง อ้าว วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจครับ แต่ดึกๆมานี่ไม่แน่ครับ นักมวยต้องทำเวลาคู่สามนี่มานั่งรอเลยครับคู่สาม แทงขวาครับไม่เอาตัวงอเหมือนกัน ขยับเข้ามาครับ อ้าวหมัดคืนเหมือนกัน ชาเขียวกับตะวันฉายเล็ก สามยกรู้ผลนะฮะแหมเอาแบบวันไฟไนท์วันลุมพินีครับ วันนี้ก็ก้องธรณีแพ้ให้กับน้องโอครับ น้องโอนี่โบนัสล้านเจ็ดครับ โอ้นี่มีพริกครับพริก ขึ้นมาอยู่ด้านบนครับไม่ใช่พริกอยู่ในครัวครับ ออกได้ออกครับ มวยเด็กๆมวยเล็กนี่จะไหว้ครูแค่4 โมงพอนะครับเอา4 โมงพอ ทั้งคู่หลักๆก็ไหว้ครูครบสูตรครับ โอ้แทงครับแต่ความใหญ่ครับความใหญ่ของตะวันฉายครับ โอ้ซ้ายเอ้าอยู่ไม่อยู่ชาเขียว โอ้แทงให้สูง อยู่ที่ดุลพินิจหมดยกที่2ครับ โอ้ ต้อนรับลุงเอกลุงเอก
ลุงเอกครับเพชรดำขาวครับมาเชิญครับตอนนี้มาร่วมด้วยช่วยแจมด้วยกันครับ ไปเลย ชกเสร็จก็มอบไปเลยยกสุดท้ายครับ
หลังจากที่ให้น้ำให้ท่าครับชาเขียว สดชื่นขึ้นมาครับ หลังจากที่ปลายยกสองนี่ คล้ายๆชามันจะชักครับ ชาเขียวจะเป็นชาชักไปอย่างนั้นใช่ไหมลุงเอก
เริ่มดีขึ้นพอได้พัก
ดีขึ้นแล้ว
พอได้พักได้หายใจ มาว่ากันใหม่ วัดกันที่พละกำลังยกสุดท้ายแล้วมีอะไรใส่ให้เต็ม มีอะไรใส่ให้เต็ม
โอ้ยั่วแล้วชาเขียว ยกสองทำอะไรกับเราไว้เพื่อ ยกนี้เอาคืนเอาคืนหรือว่าจะเอาอีกฟังครับติดบอกอย่างนั้น
ขอคืนมั่ง ขอคืนมั่งขอคืนมั่ง ยังเดินครับขยับเข้าหายกสุดท้ายแล้ว แข้งซ้ายยาวๆมา โอ้โหแข้งนี้สวยครับ แข้งขวา ไว้ที ต่อยซ้าย
เอางออีกแล้ว
ไหวไม่ไหว
<laughs> ชาจะเป็นชาชักอีกแล้วซ้าย
พอโดนลำตัวแล้วชักมีอาการ ไม่ไหวครับกรรมการบอกว่าไม่ไหว เซฟนักมวย